วันนี้ก็จะได้ให้คติข้อคิด <coughs> สักหน่อยแล้วจะนำนั่งสมาธิ พวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกคน <coughs> คำว่าฟังคติข้อคิด อันนี้คือให้พวกเราศึกษาเรื่อง ใจของพวกเรานั่นแหละ หรือศึกษาเรื่องจิต ของพวกเรา ฉะนั้นร่างกายของพวกเรา <coughs> ที่พวกเราถือว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา ก็เพราะ ใจหรือจิต ยังอยู่ในรูปร่างกายอันนี้ ความจริงรูปร่างกาย มันมีส่วนดีที่ให้พวกเรามีความรัก ความห่วง ส่วนสิ่งที่พวกเรายังนึกไม่ถึง ไม่เข้าใจสภาพความเป็นจริงของรูปร่างกาย อันนั้นก็มีเต็มสมบูรณ์อยู่ในรูปร่างกายอันนี้แหละ ความสมบูรณ์ที่มีในรูปร่างกายแต่พวกเรานึกไม่ถึงไม่ได้พิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์สอนว่า ร่างกายของพวกเรานั่นนะ มันเต็มไปด้วยความไม่เที่ยง มีการเปลี่ยน มีการแสดงถึง อนิจจัง เปลี่ยนแปลงตามวันเดือนปี รูปร่างกายของพวกเรา ดูตามความเป็นจริงกันแล้วกัน วันเดือนปีที่พวกเราอายุผ่านมาถึงวันนี้เดือนนี้ปีนี้ผ่านมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว มันต่างกันมากขนาดไหนกับพวกเราเกิดขึ้นมาทีแรก เพียงแค่นี้พวกเราก็บ่นแล้ว มันมีความทุกข์ จากการเจ็บการปวด จากโรคภัยไข้เจ็บ เจริญการมา ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งใจตั้งสติ จากการฝึก ให้พิจารณาดูตามความเป็นจริง พระรูปร่างกายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย มันไม่ใช่เป็นลักษณะที่รักห่วงหวงแหนอะไร มันไม่ใช่เป็นเรื่องจะให้เกิดความสวยความงาม ตามค่านิยมมนุษย์คนเราทุกชาติชั้นวรรณะทุกเพศทุกวัย ความสำนึกอย่างนี้ มันมาจากอะไรทีเนี่ย มันมีความห่วงรักห่วงหวงแหนไปให้ความหมายลักษณะนี้มันมาจากอะไร ตรงนี้นี่เองพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า โมหะ ความหลงมันมีอยู่ที่ใจของพวกเรา โมหะความหลง ถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้มาศึกษาเรียนรู้ตามความเป็นจริง พิจารณาตามความเป็นจริงว่ารูปร่างกายเนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่เที่ยง อนิจจัง ความเฒ่าความแก่เปลี่ยนไปตามวันเดือนปี จิตใจดวงไหนจิตใจคนไหนต้องการความเฒ่าความแก่ ต้องการความเป็นทุกข์ ฉะนั้นการฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้พวกเราปฏิบัติ ตามศีลตามสมาธิ เพื่อเป็นการต่อสู้ เอาชนะ กับโมหะความหลง เอาชนะกับอวิชชาความไม่รู้ คำว่าโมหะความหลงอันนี้ถ้ารวมตามสมบูรณ์แบบ หลงความยินดีในรูปร่าง ถ้ายินดีในรูปร่างต้องการความยินดี ประสานกับตัณหากามตัณหาความต้องการความใคร่ยินดีพอใจ โลภ ในสิ่งที่ โมหะความหลงหลงในรูปเนี่ย ไม่มีขอบเขต ว่าเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะพอเมื่อไหร่จะสมบูรณ์ตามเจตนา ของตัณหาของกิเลสของตัณหาต้องการ ฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ มันทำให้จิตใจของพวกเราเป็นทุกข์เวียนว่ายตายเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ มันจึงเกิดความโลภ ไม่ได้ดังใจมันจะเกิดโทสะ โลภโกรธหลงตัณหาเนี่ยมันทำให้ใจของพวกเราเป็นทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้ ฉะนั้นโอกาสที่พวกเรามา ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า มีศรัทธาความเชื่อ เสียสละ หลีกจากเรือนชานบ้านช่อง หลีกจาก มนุษย์ทั้งหลายไปให้ความหมาย ว่ามีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายมีสามีภรรยามีลูกมีหลาน พวกเราจาคะเสียสละประเภทนั้นน่ะ เข้ามา ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าและมาฝึกมาปฏิบัติ เพื่อ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์สอนว่าศีลสมาธิปัญญา มาเป็น อุปกรณ์เครื่องฝึกมาเป็นอาวุธเครื่องต่อสู้ กับกิเลสตัณหา ฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาที่พวกเรา รักษาปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไกลนะ รักษาไว้ นำมาปฏิบัติ การปฏิบัติอันนั้นแหละคือการต่อสู้กำลังต่อสู้กับกิเลสโลภโกรธหลง ต่อสู้กับตัณหา ฉะนั้นการต่อสู้เนี่ยต้องอาศัยความเข้มแข็งทีเนี่ย กำลังกาย กำลังใจอ่อนแอไม่ได้ ฉะนั้นการปฏิบัติ อยู่ในลักษณะของศีลจะส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด อันนั้นแหละคือ เราเอา ศีลเนี่ยเป็นอาวุธต่อสู้ กิเลสที่มีอยู่ในใจ ตัณหาที่มีอยู่ในใจที่มันแสดงออกมาลักษณะของอารมณ์ ฉะนั้นการสังวรระวัง มีสติ รู้ตัว ให้ลักษณะของศีลของธรรมเนี่ย มีอยู่กับความสำนึกจิตใจของพวกเรา แรงฤทธิ์ของกิเลสแรงฤทธิ์ของตัณหาเนี่ย มันจะออกมาทำลาย ทางจิตใจให้เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ มันจะไม่มี ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะพวกเราอาศัย ลักษณะของศีลของธรรมเนี่ย เป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองจิตใจเราไว้ นอกจากเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองจิตใจเราไว้ก็เราอาศัยลักษณะของศีลธรรมเนี่ยเป็นอาวุธต่อสู้ เหมือนตำรวจทหารเขาเข้าท่ามกลางข้าศึกสงคราม เขาต้องมีอาวุธเขามีเสื้อเกราะ ป้องกันลูกปืนลูกระเบิด ฉะนั้นลักษณะของศีลจะเป็นส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด นอกจากเป็นอาวุธเครื่องต่อสู้กับแรงฤทธิ์ของกิเลสตัณหาและ คุ้มครองป้องกันเหมือนเสื้อเกราะของตำรวจทหาร ไม่ให้แรงฤทธิ์ของกิเลสตัณหา กระทบใจของพวกเรา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนปลุกความสำนึกตรงนี้เพราะใจของมนุษย์คนเราใจของพวกเรานั่นนะ มันไม่แก่ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เหมือนรูปร่างกาย นอกจากใจไม่แก่ เมื่อแสดงความเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนรูปร่างกายแล้วใจดวงนี้มันไม่ตาย มันไม่สลายเหมือนรูปร่างกาย ฉะนั้นในใจของพวกเราดวงนี้ถ้าเผื่อพวกเรามาศึกษาเราจะเห็นคุณค่า คุณค่าว่าจิตใจดวงนี้ มาเกิดในภพ ชาติความเป็นมนุษย์ภพนี้ชาตินี้นั่นนะ ความเป็นมนุษย์มาปรากฏขึ้นเป็นรูปเป็นร่างของพวกเรา ฉะนั้นใจดวงนี้ เมื่อรู้ตัวและรูปร่างของพวกเราเนี่ย มันจึงมี มันถึงไปยึดไปให้ความหมายอุปทานการยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของที่เป็นสาระแก่นสารเป็นของสวยของงามแบบทางโลกค่านิยมเขานั่นนะ อันนั้นเป็นเรื่องทางโลก แรงฤทธิ์ของกิเลสตัณหามันหลอก ถ้าเผื่อไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าหลงไปจนถึงวันตายนั่นแหละ ตายแล้วจะมาหลงมา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ภพน้อยภพใหญ่ กับความทุกข์ความลำบากการเวียนว่ายตายเกิด การเกิด มีความดีบุญกุศลพามาเกิด ก็จะค่อยยังชั่วหน่อยเหมือนพวกเราเกิดมาพบในชาตินี้ ถ้าการเกิดเนี่ยบาปพาไปเกิดมันรุนแรงเลวร้ายขนาดไหน เป็นเปรตเป็น อสุรกายเป็นสัตว์นรกทนทุกข์ทรมาน เป็นไปได้อย่างนั้นเป็นไปได้ยังไงก็เพราะแรงฤทธิ์ของกิเลสโลภโกรธหลงแรงฤทธิ์ของตัณหานี่เอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้มาเรียนรู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ พวกเรา มีความเชื่อมั่น ว่าพระพุทธเจ้า ต่อสู้ชำระทำลายกิเลสตัณหาออกจากพระทัยของพระองค์ท่าน ได้เพราะลักษณะของศีลของสมาธิสติปัญญานี้ ฉะนั้นก็ศีลสมาธิสติปัญญานี่พระพุทธเจ้าจึงมอบให้ พวกเรา นำมาใช้เพื่อต่อสู้ กับกิเลสตัณหา ตรงนี้ให้พวกเราฟังและเข้าใจเถอะเชื่อเถอะ ว่ากิเลสแรงฤทธิ์ของกิเลสแรงฤทธิ์ของกิเลสตัณหาเนี่ยมันมีประเภทไหนที่จะให้ความสุข กับจิตใจ ฟังแต่โลภเป็นไร โกรธหลง มีแต่สิ่งที่จะมันเป็นภัยทั้งนั้นเนี่ย โทสักคี นอกจากเป็น ภัยและเป็นไฟ ร้อนกายร้อนใจ โมหคี โมหะความหลงร้อน หาความดีไม่ได้แม้แต่ทุกเรื่องกายเรื่องใจ นอกจากกิเลสโลภโกรธหลงเนี่ย เป็นภัยและก็เป็นไฟ แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่เป็นที่เกิดแห่งความเป็นทุกข์ทุกกายทุกใจ เห็นได้ชัดไม่ใช่หรือ และตอนนั้นการมาปฏิบัติเนี่ย การมาฟัง พวกเราสงสัยอะไรทีเนี่ยว่าพระพุทธเจ้า พูดไม่จริงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมันไม่จริง หรือมันไม่มีจริงใน รูปร่างกายในจิตใจมนุษย์พวกเราปฏิเสธได้ไหม แต่ความโลภมันมีอยู่ที่ใจความโกรธความหลงมันมีอยู่ที่ใจ ตัณหามันมีอยู่ที่ใจพวกเรายอมรับไม่ใช่หรือ มีจริงไม่ใช่หรือ แล้วที่มันแสดงออกก็คือความทุกข์ทีเนี่ย ทุกข์กายทุกข์ใจ ขนาดพวกเรามานั่ง ฟังธรรมนั่งสมาธิ ถ้าไม่ใช้ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมันนั่งไม่ได้นะ แต่นั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเราใช้ความอดใช้ความทนใช้ความปล่อยความวาง จาคะสละปล่อยวางขันติมีความใช้ความอดใช้ความทนเอา ทำไมจึงอดจึงทนก็เพราะมันทุกข์นี่แหละ ทำไมจะจาคะสละปล่อยวางก็เพราะมันทุกข์นี่แหละ สอนใจของพวกเรานะให้เข้าสู่ความเป็นธรรม จาคะสละเอาปล่อยวางมันทุกข์ขนาดนี้จะไปยึดไปถือทำไม แล้วความทุกข์กันเนี่ยมันอยู่ในกายเดี๋ยวที่กายกับใจมันยังอาศัยกันอยู่ปรากฏขึ้นมาในรูปร่างกายมันก็มากระเทือนทางใจ ฉะนั้นใจจึงใช้ความอดใช้ความทน เพื่อให้ เข้าสู่ความเป็นสมาธิ สมาธิคือความสงบสมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นอย่าให้จิตใจหวั่นไหว เมื่อจิตใจมีความสงบเป็นสมาธิอย่างนั้นแล้วก็ สติปัญญาพิจารณาตามอาการที่มันเกิดขึ้นในรูปร่างกายของพวกเราในลักษณะไหนมันเห็นได้ชัดเห็นได้ชัดเมื่อเห็นได้ชัดตรงเนี้ย มันก็จะเกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย ไอ้ความเบื่อหน่ายในรูปร่างกายนี่แหละ ถ้า สมาธิสติปัญญา พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้ว มันตรงไหนที่จะ น่ารักน่าห่วงหวงแหนมันไว้ ฉะนั้นจึงเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย คลายจาก ความสมมุติไปให้ ความยึดความถือว่าคนนั้นไปมีความสมมุติกับคนนั้นคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายเป็นสามีภรรยาเป็นบุตรเป็นธิดาประเทศนั้นบ้านนั้นเมืองนี้ ประเทศไหนก็เถอะ มันก็มีแบบนี้แหละ มีกลางวันกลางคืนอยู่นี่แหละ มีเย็นมีร้อนมีหนาวอยู่นี่แหละ กิเลสโลภโกรธหลงก็แสดงอยู่อย่างนี้แหละ และตอนนั้นอยู่ที่ไหนขอให้ศึกษาตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ นำเอาหลักศีลธรรมนะมาฝึกทีนี้ ฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ ให้ใจของพวกเรา มีศีลธรรมเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ เอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ใจของพวกเราก็จะได้เกิด ความสงบอบอุ่นเกิดความสุข แบบธรรมชาติ บางเข้าใจความหมายการฟังการฝึกหน้าที่ของพวกเรา ส่งพอที่อธิบายก็อธิบายได้ทำอธิบายเรื่องเช่นนั่งพานั่งสมาธิเอา
And none of us need suffering. That's why the teaching of the Buddha is to teach us to put effort and to fight to gain correct understanding of the nature, to free from moha, the delusion. Because of defilements, we suffer and keep on reborn. Therefore, we have chance to learn and practice the teaching of the Buddha. We need to renounce the word chaga is to mean to let go of the, and we let go of the worldly affair to come to learn about Buddhism. The Sila, Samadhi and Panya that we are practicing is to fight the defilements and tanha. Therefore, this fight needs strength, body and mind strength. We can't be weakling. We use Sila and Karma to fight the defilements and tanha. That is in our heart. Therefore, we need to guide our mind all the time with Sila, so that the power of defilements will not come and control the mind. Just like the police have their equipment to fight, and we have the teaching of the Buddha have the three levels of Sila as our weapons to fight the defilements. The Buddha taught us this because our heart doesn't get old, doesn't get sick and die like the body. Therefore, we need to see this great opportunity to be born as human being in this lifetime, and we We use the body that we attach to study the truth. If not, we will be just keep on suffering. We are born as human because we have the merit we have done. Even though we born with merit, we still suffer a lot. Imagine how bad it is if we were born with sins or without bad actions. Therefore, learn and practice Sila, Samadhi, and Panna to fight the defilements. Which the defilements he mentioned here is like a dosagi, which is the burning flame of anger, mohagi, and is the burning flame of delusion. Can we deny the teaching of the Buddha that is we have defilements and suffering? We need to have patience and forbearance to practice the teaching of the Buddha. We also need renunciation and letting go of the uncomfort and pain while we practice sitting meditation here. Once we get our heart calm down, we can start contemplating on the body. Once we see the truth, the feeling of boredom of the body will arise, and we will free ourselves from the attachment. Therefore, practice Sila, Samadhi, and Panna.
เอาเข้าสมาธิฝึก ให้ใจของพวกเราหลีกจากอารมณ์ของกิเลสตัณหาให้อยู่กับสมาธิกันต่อไปที่เนี่ยนึกพุทโธ พุทโธหรืออานาปานุสติเพื่อเอาชนะ อำนาจกิเลสตัณหาต่อไปที่เอา การฝึก ความกล้าหาญของจิตใจ ฝึกความเข้มแข็งของจิตใจ จากการฟังตามคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งจิตใจไม่กล้าหาญ มันจะเอาชนะ อารมณ์ของกิเลสตัณหาที่มันเป็นทั้งเหตุเป็นทั้งผลนี่นะ เอาชนะมันไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ภายใต้อำนาจของมัน ความเป็นสมบัติ เกิดแต่ละภพแต่ละชาตินี่จะรักษาไว้ได้หรือเปล่า เพราะแรงฤทธิ์กิเลสตัณหามันไม่ได้ส่งเสริมให้มนุษย์คนเราอยู่ในฐานะของความเป็นสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ยิ่งนิพพานสมบัติก็ยิ่งไกล มันข่มเหงบังคับมาไปตกนรกหมกไหมเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์เดรัจฉาน แรงฤทธิ์เลวร้ายมันจะขนาดไหนฉะนั้นพวกเรามีโอกาสโชคดีบุญพามาเกิด ภพนี้ชาตินี้ มาเป็นมนุษย์และมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บ่งสอนว่าให้เห็นสิ่งที่มันเป็นภัย กับจิตใจชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราอันคือกิเลสตัณหาอย่างว่า อย่างนั้นพากันฟังพากันฝึกพากันตั้งใจปฏิบัติต่อสู้ อำนาจในสิ่งที่มันเลวร้ายทำให้จิตใจเป็นทุกข์เป็นโทษ พานเข้าใจการฟังการฝึกเอาเนียนว่าพอสมควรแก่เวลาเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราเอาเถอะเนี่ย พวกโยมเลิกไปก่อน